เฮ้ยท็อป
เอาพี่ตีทำไมจู่ๆกลับมาได้ล่ะครับ ได้ครับได้ครับไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า
เอาท็อปมาได้ไงวิ่งหน้าตาตื่นเต้นมาเชียว
พี่ตีอะกลับมาแล้วเว้ย
ดูเหมือนสิ่งที่พวกเรากังวลมาตลอดอะ มาถึงแล้วสินะ
นี่นายหมายความว่ายังไงเป็นพยานเรื่องอะไรกัน เฮ้ยท็อป
เอาพี่ตีทำไมจู่ๆกลับมาได้ล่ะครับ
ก็ช่วงนี้ว่างๆว่าจะกลับมาอยู่บ้านสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เออ พวกกูก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วอ่ะเดี๋ยวเที่ยงเนี้ยมึงชวนไอ้ฝามากินข้าวที่บ้านกูนะเว้ยเดี๋ยวให้เมียทำให้
ได้ครับได้ครับพี่ตีกลับมาทั้งทีผมไม่พลาดอยู่แล้ว
โอเคเจอกัน
ครับครับเดี๋ยวผมไปชวนให้ ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า อยู่ไหนวะ
หวังว่าปีนี้ราคาข้าวโพดจะดีนะ
ไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้า
เอาท็อปมาได้ไงวิ่งหน้าตาตื่นเต้นมาเชียว
ก็ต้องตื่นเต้นสิวะพี่ตีอะกลับมาแล้วเว้ยแล้วเขาอะชวนพวกเราสองคนอะไปกินข้าวที่บ้านเขาด้วย
พี่ตีกลับมาแล้วเหรองั้นเรา กูว่า กูไม่ไปดีกว่าว่ะ
ทำไมวะมึงเป็นไร
ดูเหมือนสิ่งที่พวกเรากังวลมาตลอดอะ มาถึงแล้วสินะ พูดตรงๆนะท็อปเมื่อ3 ปีก่อนอะฉันกับฝ่าไม่เงินซื้อปุ๋ย ก็เลยไปยืมเงินกับพี่ตีมา150,000จนป่านนี้แล้วอะ พวกเรายังไม่มีเงินคืนเลย
เฮ้ยแต่หลายปีที่ผ่านมากูก็เห็นพวกมึงสองคนขายได้นี่กำไรก็ไม่น้อย
ก็ใช่ มันเป็นความผิดของฉันเองแหละก่อนหน้านี้พวกเราอะขายได้ดีฉันก็เลยยุให้ฝ่าไปซื้อไร่ข้าวโพดเพิ่มและเอาเงินอะไปลงทุน แต่พอถึงเวลาขายอะ กำไรที่ได้ก็ไม่เท่ากับทุนที่เสียไป พวกเราอะตั้งเป้าไว้ว่าจะคืนเงินพี่ตีอะภายใน1 ปี แต่ก็อย่างที่พูดอะผ่านมา3 ปีแล้วพวกเรายังไม่มีคืนเลย
เฮ้ยไอ้ฝ่า แล้วหลายปีที่ผ่านมามึงได้บอกพี่ตีบ้างป่ะ
กูไม่มีหน้าไปบอกเขาว่ะ
เฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่ถูกนะมึงยืมเงินของคนอื่นอ่ะเมื่อถึงเวลาคืนอ่ะมึงไม่มีอ่ะมึงก็ต้องบอกเขาสักคำ อย่างน้อยก็ให้เขารู้ว่ามึงอ่ะยังจำเงินก้อนนี้ได้ พี่ตีอ่ะคงคิดว่ามึงกับถิงอ่ะใช้ชีวิตสุขสบายดีสิ่งที่มึงกำลังทำอ่ะจะทำให้พี่เขาเข้าใจมึงผิดนะเว้ย
กูไม่รู้จะทำไงแล้วไอ้ท็อป กูไม่มีหน้าไปสู้พี่เขาแล้ว เที่ยงนี้กูว่า กูไม่ไปแล้วว่ะ
ถ้ามึงไม่ไปอ่ะมึงก็ยิ่งทำให้พี่เขาเข้าใจมึงผิด
แล้วกูต้องทำไงวะ
มา กูบอกมึง
ไป
ไปเถอะ
พี่ตี พวกผมมาแล้วครับ
อ้าวท็อปฝ่ามากันแล้วเหรอนั่งก่อนสิไป ปีใหม่กับข้าวเสร็จหรือยัง ท็อป ทำเหมือนเป็นคนอื่นไม่ได้เอาของมาเต็มเลยนะ
พี่ตีมันไม่ใช่ของผมหรอกไอ้ฝ่ามันเอามาฝากพี่น่ะ
พี่ตี ที่ผมมาวันนี้ อย่าให้ท็อปอะ ช่วยมาเป็นพยานให้
นี่นายหมายความว่ายังไงเป็นพยานเรื่องอะไรกัน
ผมไม่รู้ว่าพี่ยังจำได้ไหมเมื่อ3 ปีที่แล้วอะ ผมได้ยืมเงินพี่ไป150,000
จำได้สิ
ทีแรกอะ ผมพูดไว้ว่าจะคืนเงินพี่ภายใน1 ปี แต่ผมกับถิงอะ ได้ปรึกษากันว่าจะขยายกิจการให้ใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะได้กำไรเยอะๆแล้วมาใช้เงินคืนพี่ แต่เมื่อกิจการใหญ่ขึ้นอ่ะ เงินก็ต้องใช้มากขึ้น ผมเอาเงินอ่ะไปซื้อที่ดินเพิ่ม แต่แล้วราคาข้าวโพดอ่ะก็ตก ทำให้ขายไม่ดี กำไรก็แทบจะไม่มี นี่เวลาก็ผ่านไป3 ปีแล้ว ผมก็ยังไม่มีเงินคืนพี่ พี่ตีผมขอโทษนะครับที่ทำไม่ได้อย่างที่พูดไว้ ที่ผ่านมา พี่ให้ความเชื่อมั่นผมและสนับสนุนผมมาโดยตลอด วันนี้ ผมทำให้พี่ผิดหวัง ผมขอโทษนะครับ
เฮ้ยฝ่า นี่เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย มึงพูดซะพี่อะเป็นคนนอกไปได้
พี่ตี ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ เงินที่ผมยืมพี่ไปอ่ะพี่วางใจได้เลย ผมจะคืนพี่แน่นอนแล้วก็ดอกเบี้ยด้วย
ดอกเบี้ยไม่ต้องหรอก เงินอ่ะในมีเมื่อไหร่ค่อยคืนพี่ก็ได้
พี่ตีรับไว้เถอะครับ ที่ฝ่ามันพูดอ่ะก็ถูกนะพี่ คนเป็นหนี้อ่ะ ก็ต้องคืน มันเป็นสิ่งที่คนเราอ่ะควรทำ ตอนนั้นอ่ะที่พี่ช่วยฝ่ามันอ่ะ ก็เพราะว่าพี่อ่ะเห็นแก่ความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไม่ใช่หรอครับแต่เนี่ยมันก็ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วแต่พี่กับฝ่าก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย พี่เองอ่ะก็รู้อยู่แก่ใจเพราะถ้าพี่พูดไปอ่ะบางทีความสัมพันธ์อ่ะอาจจะไม่เหมือนเดิม
เรื่องนี้ เหมือนก้อนหินก้อนใหญ่ ที่คอยถ่วงในใจผมมาตลอด เวลาผ่านไปอ่ะมันกลับหนักขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ผมอ่ะแบกไม่ไหว เจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึง แต่วันนี้ พอได้พูดออกมาแล้วมันทำให้ผมโล่งไปทั้งตัวเลยครับ
กฎและมารยาทของการยืมเงินอ่ะถึงแม้เราจะยังไม่มีคืนแต่เราก็ต้องบอกนะพี่ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะคนที่ให้ยืมอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้เงินคืนเมื่อไหร่ คนที่ยืมก็รู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
พี่เข้าใจในทั้งสองนะเว้ย และมันก็เป็นสิ่งที่ควรทำจริงๆแหละ ฝ่า พี่ดีใจนะเว้ยที่วันนี้นายพูดมันออกมา และที่พี่ดีใจที่สุดอะ คือเราสามคนอะก็จะกลับมาคุยกัน และก็มองหน้ากันอีกครั้ง แต่พี่อะก็ยืนยันคำตอบเดิม เงินที่นายยืมพี่ไปอะ มีเมื่อไหร่ค่อยคืนก็ได้
ครับพี่
ท็อป ฝ่า ถึงแม้ว่าเราสามคนอ่ะ จะไม่ใช่สายเลือดเดียวกัน แต่เราอ่ะ ก็เปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน เราสามคนโตมาด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน ถึงแม้ว่าตอนนี้ เราต่างจะไม่มีครอบครัว มีบ้าน มีหน้าที่การงาน แต่เราสามคนอ่ะ ถ้าใครลำบากอ่ะ ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือกันเสมอ พวกนายว่าจริงไหม
จริงครับพี่
ฝ่า พี่เชื่อใจนายนะเว้ย ถึงแม้ว่าข้าวโพดอ่ะ ตอนนี้จะไม่มีราคาแต่สักวันอ่ะ มันก็จะดีขึ้น นายสองคนนั่งก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าซอทำมาเข้าถึงไหนแล้ว
เห็นไหมไอ้ฝ่ากูบอกมึงแล้วไม่มีอะไรหรอก
ที่รักกับเขาถึงไหนแล้วเนี่ย
ใกล้เสร็จแล้วล่ะคุณ
คือฝ่าแกเดือดร้อนอ่ะผมว่าจะยืมเงินให้แกสัก50,000
อืมได้สิคุณไปหยิบเอานะในห้องอ่ะ
ฝ่า นายรับเงินนี้ไว้ พี่กลับมา ก็ไม่ได้พกเงินสดอะไรมามาก แต่ถ้านายเดือดร้อนอ่ะ ก็บอกพี่ได้ตลอดนะ
พี่ตี ผมไม่รู้จะพูดไงดีครับ
นายไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ พี่กับท็อปอ่ะ พร้อมสนับสนุน แล้วก็ช่วยนายเสมอ เพราะพวกเราสามคนอ่ะ เป็นพี่น้องที่ดี และก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไป
ครับเราเป็นพี่น้องที่ดีครับ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ